สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกห้วยจันทร์บ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับข้อมูลสำหรับน้ำตกในวันนี้นะครับซึ่ง น้ำเยอะแล้วก็สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสวยงามยังไงนั้นผมจะพาทุกท่านไปชมกันครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับดู นักท่องเที่ยวมากันเยอะทีเดียวนะครับวันนี้ ผมขึ้นมาด้านบนของสะพานนะครับคุณผู้ชม นั่นแหละครับสะพานเหล็กที่ข้ามมาจากฝั่งที่ พ่อค้าแม่ค้าขายของหรือว่าลานจอดรถนะครับก็จะ มีสะพานเหล็กให้เดินข้ามมายังน้ำตกนะครับแต่วันนี้นะครับ ผมขึ้นมา เหนือสะพานเหล็กนะครับมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับซึ่งโอ้โหน้ำแรงแล้วก็สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับน้ำแรงแล้วก็ สวยงามจริงๆครับวันนี้ครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆครับ นี่คือบรรยากาศของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินชมบรรยากาศขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้ที่น้ำตกห้วยจันทร์นะครับเขาก็มีเทศกาลดนตรีเพื่อที่จะโปรโมทน้ำตกด้วยนะครับแต่อยู่ฝั่งทางด้านโน้นฝั่งทาง ลานจอดรถนะครับคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเลียบน้ำตกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือน้ำตก ห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ อ่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้ น้ำตกห้วยจันทร์ครับวันนี้สวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูน้ำครับไหล แรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ข้อมูลน้ำตกห้วยจันทร์ของวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับน้ำใสนะครับแล้วก็ สวยงามน่าเล่นมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเดิน ขึ้นไปข้างบนนะครับพาทุกท่านไป ชมบรรยากาศของ น้ำตกห้วยจันทร์ข้างบนกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศของน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ข้อมูลของน้ำตกเป็นวันนี้นี่เองนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โหน้ำสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม ดูบรรยากาศนะครับน้ำตกนี่สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับดู โอ้สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมดูนะครับ อือหือคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมมาชมด้วยสายตาตัวเองนะครับนี่คือ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับดูความ สวยงามของน้ำตกนะครับ นักท่องเที่ยวเด็กๆนะครับก็มาเล่นกันอย่าง สนุกสนานทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวมาเล่นกันอย่าง สนุกสนานเลยครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับของน้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สวยงามมากๆครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับดูครับ ทางโน้นก็เป็นสะพานนะครับคุณผู้ชม สะพาน ข้าม น้ำตกห้วยจันทร์ครับคุณผู้ชมครับดูกันครับโอ้โหสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดิน ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือคุณผู้ชม โอ้ตรงนี้น้ำแรงนะครับค่อนข้างที่จะแรง ต้องระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย ไปได้ไหมเนี่ย อ่ะ เอามาชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม อือหือ อยากให้ทุกท่านมาชมด้วยสายตาตัวเองนะครับว่าน้ำตกห้วยจันทร์นั้นสวยงามแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศเด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปทางด้านบนอีกนะครับ น้ำตกห้วยจันทร์ก็เดินขึ้นไปข้างบนได้อีกนะครับคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ สวยงามจริงๆครับ นี่แหละครับ น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ห้วยจันทร์ Waterfall ขุนหาญ District Sisaket Province Thailand The located is in บ้านห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษโอ้โห สวยงามครับคุณผู้ชมดูครับ บรรยากาศนี่เป็นบรรยากาศของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นบรรยากาศการเล่นน้ำของน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาทั่วสารทิศเลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่น้ำตกห้วยจันทร์แห่งนี้ก็มีวงดนตรีนะครับ คุณผู้ชมก็คงจะได้ยินนะครับ เสียงวงดนตรีกระหึ่มเลยนะครับ นี่ครับเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานครับคุณผู้ชมครับ ดูครับสวยงามจริงๆครับน้ำตก สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือบรรยากาศของน้ำตกห้วยจันทร์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งน้ำใสแล้วก็สวยงามแล้วก็ไหลแรงที่พอที่จะเล่นน้ำได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ